สงครามในทะเลดำเผยให้เห็นจุดอ่อนของรัสเซียอย่างชัดเจน และเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า โดยใช้เทคโนโลยีและกลยุทธ์อันชาญฉลาด โดรนปิดโรงกลั่นยาโลสลาฟถล่มแท่นเจาะน้ำมันแคสเปียน3วันติด ไม่มีสถานที่ปลอดภัยใดๆสำหรับรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับปฏิบัติการของโดรนยูเครนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนร้อนแรงอย่างหนักตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีมาแล้วนะครับตามเวลาประเทศไทยซึ่งมันเกิดขึ้นตามช่วงเช้ามีรายงานโดรนยูเครนถึง297ลำนะครับโจมตีทั่วทุกภูมิภาคของรัสเซียทั้งโรงกลั่นและคลังน้ำมันรวมถึงพื้นที่ไครเมียไล่ไปถึงโน่นเลยครับโนโวรอสซีสรัสเซียจึงเปิดปฏิบัติการตอบโต้เน้นเป้าหมายที่โอเดสซาท่านผู้ชมครับซึ่งเกิดขึ้นในเช้าวันเสาร์รัสเซียเชื่อว่าที่โอเดสซาเนี่ยเลยครับมันเป็นฐานปล่อยของโดรนผิวน้ำฐานยิงขีปนาวุธเนปจูนโจมตีไครเมียรวมถึงโนโวรอสซีสเนี่ยแหละครับมีการใช้โดรนและขีปนาวุธ465 รายการนะครับขีปนาวุธ30 ลูกและหนึ่งในนั้นนี่แหละครับเป็นขีปนาวุธคาลิบ16 ลูกจากเรือดำน้ำนอกชายฝั่งฐานทัพโนโวรอสซิสท่านผู้ชมครับรัสเซียจะใช้วิธีการนำเรือดำน้ำนี่แหละครับออกจากท่าเทียบเรือมายังอ่าวโนโวรอสซิสแล้วก็ยิงขีปนาวุธคาลิบโจมตีโอเดซาและนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีเรือดำน้ำนะครับชุดดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้มีการใช้โดรนผิวน้ำนี่แหละครับโจมตีทั้งคลังน้ำมันตูอับเชท่าเรือโนโวรอสซิสนี่แหละครับท่าเรือส่งออกน้ำมันแต่มันจัดการเรือดำน้ำรัสเซียไม่ได้ท่านผู้ชมจนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดนะครับจากแผนการอันแยบยลในการเฝ้าระวังนะครับและสามารถฝ่าระบบป้องกันที่ถ้าเกิดขึ้นทั้งบนบกและใต้น้ำเนี่ยนะครับไปโจมตีเรือดำน้ำได้สำเร็จในเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่โดรนใต้น้ำของยูเครนที่รู้จักกันในชื่อ Sub Sea Baby นี่แหละครับได้ไปทำลายเรือดำน้ำรัสเซียระดับกิโลมูลค่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมีหน้าที่ยิงขีปนาวุธล่อนนี่แหละครับโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนปฏิบัติการครั้งนี้นี่นะครับมันเกิดจากมันสมองและสองมือของคนยูเครนล้วนๆก่อนหน้านี้ใครโดรนใต้น้ำลักษณะแบบนี้นี่นะครับได้ไปโจมตีเสาต่อหม้อสะพานไครเมียมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันก็สร้างความเสียหายให้กับสะพานนะครับจนได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกันและครั้งนี้นี่นะครับเป็นเหตุการณ์ครั้งที่2ที่เป็นโดรนใต้น้ำนะครับบินไปโจมตีแต่นับเป็นครั้งแรกในการไปโจมตีเรือดำน้ำ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียนี่นะครับได้จอดเรือดำน้ำชั้นกิโลนี่นะครับไว้ในไครเมียที่ถูกยึดครองที่ท่าเรือเซวาสโตโพลแต่เริ่มถอนเรือดำน้ำเหล่านี้ออกจากทะเลดำฝั่งตะวันตกและย้ายไปยังโนโวรอสซิสในเดือนตุลาคมปี 2023 เนื่องจากการโจมตีทางอากาศของยูเครนประสบความสำเร็จต่อเป้าหมายของกองเรือทะเลดำมันเลยต้องย้ายกองเรือทะเลดำทั้งหมดนี่เลยครับจากเซวาสโตโพลไปที่โนโวรอสซิสรัสเซียใช้เรือดำน้ำชั้นกิโลนี่เลยครับในการโจมตีด้วยขีปนาวุธล่อนคาลิบต่อประเทศยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตโอเดสซานี่เลยครับการโจมตีในยูเครนนั้นมีจุดประสงค์เพื่อลดขีดความสามารถของรัสเซียในการโจมตีโอเดสซาจากขีปนาวุธคาลิบนั่นเองการโจมตีเรือดำน้ำชั้นกิโลของยูเครนในเมืองโนโวรอสซิสนี่เลยครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่ากองกำลังยูเครนยังคงพัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถด้านอวกาศยานและคนขับอย่างต่อเนื่องทำให้ยูเครนนี่แหละครับสามารถโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งดูเหมือนตอนนี้กองทัพรัสเซียกองกำลังเรือนะครับทะเลดำของรัสเซียไม่มีที่ปลอดภัยแล้วแหละครับในพื้นที่ทะเลดำ ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุนะครับว่าโรงกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงอีกแห่งในรัสเซียเนี่ยนะครับต้องปิดตัวลงอย่างถาวรภายหลังการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนติดต่อกัน2วันติดซึ่งมันก็เป็นโรงกลั่นที่เมืองยาโรสลาฟนะครับนั่นก็คือโรงกลั่นยาโรสลาฟเนปสเตอร์ซินสเตตนะครับซึ่งผลิตน้ำมันทั้งดีเซลเบนซินนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินต้องปิดตัวลงซึ่งถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดทางภาคกลางนะครับหลังจากเกิดไฟไหม้จากการโจมตีด้วยโดรนอุปกรณ์ได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อโรงงานเช่นนี้ปิดตัวลงนี่แหละครับปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงมันจะลดน้อยลงอย่างมหาศาลราคาน้ำมันในปั๊มมันก็จะสูงขึ้นและทุกอย่างนี่แหละครับต้องพึ่งพาการขนส่งซึ่งมันจะแพงขึ้นนับเป็นโรงกลั่นแห่งที่6แล้วนะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่ยูเครนเน้นการโจมตีขนาดใหญ่นี่นะครับไปในเรื่องของโรงกลั่นคลังน้ำมันสำหรับโรงกลั่นน้ำมันยาโรสลาฟเนปนี่แหละครับถูกโจมตีมาแล้ว2ครั้งในสัปดาห์นี้ซึ่งเกิดขึ้นวันที่12นะครับล่าสุดก็คือเกิดขึ้น14ตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละครับไม่กี่วันที่ผ่านมาและสุดท้ายมันก็ต้องปิดตัวลงตามโรงกลั่นน้ำมัน5แห่งที่ปิดตัวไปแล้ว ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ในคืนวันที่15ธันวาคมนี่นะครับหน่วยจู่โจมลึกของกองกำลังปฏิบัติการพิเศษร่วมกับกองกำลังระบบไร้คนขับนี่นะครับได้ไปโจมตีโรงงานแปรรูปก๊าซอัสตาคานซึ่งก็เป็นของบริษัทก๊าซพร้อมมันตั้งอยู่ในภูมิภาคอัสตาคานใกล้กับทะเลแคสเปียนนี่แหละครับโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานสำคัญในการแปรรูปก๊าซธรรมชาติและก๊าซคอนเดนเซตนะครับเป็นน้ำมันเบนซินดีเซลและน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งมันก็ถูกนำมาใช้ในกิจการทหารของรัสเซียโรงงานแห่งนี้นะครับแปรรูปผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม มากถึง 3.2 ล้านตันต่อปีและผลิตภัณฑ์กำมะถันในปริมาณมากนะครับซึ่งใช้ในการผลิตวัตถุระเบิดของรัสเซียนอกจากนี้โดรนอีกส่วนหนึ่งนี่แหละครับมันก็เลยบินไปโจมตีโน่นเลยครับแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลสาบแคสเปียนเป็นครั้งที่ 3 ภายในรอบสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับ แหล่งข่าวภายในเชื่อถือได้ระบุนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันไปโจมตีแท่นขุดเจาะที่ดำเนินการโดยบริษัทลุกออยนิฟเนปนะครับในแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติคอซาจินการโจมตีดังกล่าวมันสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์สำคัญมันส่งผลให้การผลิตนะครับก๊าซนี่แหละครับมันต้องหยุดชะงักลงแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติคอซาจินตั้งอยู่ในเขตทะเลแคสเปียนนะครับของรัสเซียนอกชายฝั่งอัสตราคานเพียง180 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแหล่งข่าวเพิ่มเติมระบุนะครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการดำเนินการโดยโดรนระยะไกลของศูนย์ปฏิบัติการพิเศษอัลฟานะครับของหน่วย SBU ซึ่งเป็นหน่วยที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันมันก็กลับกลายเป็นว่ามันไม่มีสถานที่ใดของรัสเซียที่มันจะปลอดภัยนะครับที่ สนับสนุนการทำสงครามอยู่นะครับไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับสถานการณ์สำหรับสถานที่ต่างๆเหล่านี้ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมวันที่ 11-12 นี่เลยครับโดรนของหน่วยความมั่นคงได้ไปโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันในแหล่งน้ำมันฟิลาโนฟนี่นะครับและก็คอซาจินซึ่งทั้งสองแห่งมันก็ตั้งอยู่ในแคสเปียนนี่แหละครับและการโจมตีในวันนี้เป็นครั้งที่ 3 ในรอบสัปดาห์ซึ่งบริเวณแถบนี้มันมีปริมาณน้ำมันสำรองมากถึง129ล้านตันท่านผู้ชมครับและก๊าซธรรมชาติอีก30พันล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งการโจมตีซ้ำๆที่เก่านี่นะครับท่านผู้ชมครับมันจะทำให้แท่นขุดเจาะน้ำมันเหล่านี้มันต้องปิดตัวลงในที่สุดเหมือนกับที่โจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันที่อยู่บนดินนะครับยูเครนกำลังสร้างพลังต่อรองในเรื่องของการเจรจาสันติภาพที่เซเลนสกี้ก็ถูกกดดันอย่างหนักจนล่าสุดนี่แหละครับความต้องการ ตามความต้องการของนาโต้และอเมริกาเนี่ยแหละครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องการให้มีการค้ำประกันความปลอดภัยพร้อมจัดให้มีการเลือกตั้งถ้าเผื่อประชาชนได้รับความคุ้มครองนั่นก็คือสถานการณ์การโจมตีของทางฝั่งยูเครนที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับซึ่งดูเหมือนไพ่ในมือของเซเลนสกี้ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยแหละครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ